สวัสดีช่วงเช้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามายามกุ้งพี่น้อง ใส่ไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ครับ แต่ว่าตอนใส่นี่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง เพราะว่ามาใส่ช่วงค่ำ ผลงานสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง สากะสาหน่วยเก่าแหละครับ ที่เคยมาใส่ งวดที่แล้ว พอดีผู้เฒ่าเพิ่น บอกว่าคือว่าไปใส่กุ้งนะครับเนี่ย ช่วง สิค่ำแล้ว <laughs> ก็เลยฟ้าวมาใส่พี่น้อง สิบสองหลังที่เก่าแหละครับเนี่ย นี่ครับสาหน่วยเก่า แต่ว่าน้ำหลายกว่าเก่าครับมื้อนี้ น้ำนี่สิหลายกว่าเก่า ช่วงฝนมันตกช่วงนั้น บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง ไถหูดเบิดแล้วครับเนี่ย ไถหูดเบิดแล้ว เหลือแต่สิหว่าน นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังแรกเลยพี่น้อง นะครับหลังแรก ได้หลายแล้วครับเนี่ย ได้ซ่อมอยู่ หมานอยู่พี่น้อง ฮอดบ้านแล้วครับ แบตเบิดก่อน เดี๋ยวเรามา ลุ้น ลุ้นตอนที่เรามา เอาใส่กะละมังเลยครับเนี่ยกุ้ง จีน้อยก็มานอน นอนลุ้นนำกันพี่น้อง นี่หลังแรกพี่น้อง ลุ้นหลังแรกกันไปเลย
แม่เด้
หลังสองพี่น้อง
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
ตอนนั้นมันน้อยๆมันใหญ่มันก็หลายตัว
โอ้มีจักมีจักอันนั่นใส่
สิบสอง
หลายอยู่สอง
เจ้โอ้ได้บาทละหลายอยู่หลายอยู่
ครับ มาละลายอยู่
เลยว่าตอนน้อยๆมันมาตอนสุดท้ายมันน้อยๆมันว่า
แม่น
แต่ว่าวันนี้มันใหญ่ไว้ นั่นเห็นบ่ต้องตัวใหญ่ ตอนนั้นน้อยๆบ่แม่นน้อยกว่านี้ติ
จะกัดกันเด้อจะกัดกันเด้อบักละ
เอาดูอันเดียวน่ะเอา
เออเอาเอาไปเบิ่ง
ไปคิดเบิ่งดู
ไปเบิ่ง <laughs> โอ้ยฮ้อนใหญ่
นะ ปาด
อันนี้ไฟนี่มันอันละจังไดล่ะนี่
มัน มัน มันขายแพ็กแต่แต่ยี่สิบ
ปาด
ไปเบิ่ง
อัน
เบิ่ง
ดูเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
ยี่สิบอัน
เบิ่งดูจะเบิ่งดูอันเดียวถ้าอันเดียวซ้ำนี่เจ้าว่ามันสิซ้ำ
เออ
ยี่
ใดทุกเที่ยอันเดียวมันเที่ยละซ้ำนี่
ยี่สิบอัน ยี่สิบอัน สิบอัน แล้วแต่แพ็กเกจนะ
โอ้โอ้
บอกอีจวน
ในลาซาด้า
โอ้สั่งเอา
ลูกน้ำเนี่ยเฒ่า
ครับ แล้วแต่เราเลือกเอา
ไปได้จักอันละกีบโอ้สามอันละ
สาม สามอันพี่น้อง
ต้องดูไปเป็นยี่ท้องเบิ่งเนี่ยพะนะ
ไม่ท่องไม่ใช่ท่องไว้อย่าฝากไปใส่หลาย เอาไปใส่เขาสิได้มาบ่
โอ้ยมึงดู
แล้วเขาพรรษาหมดแล้ว
เด็กก็โยยโอ้ยสาข่อยมันละหนีเบิดก็ได้มัน
มันบ่ทันใหญ่เนาะ
สาสิไปใส่มันอันนั้นแหนงลูก
มันก็ใหญ่แล้วแต่ว่ามันใหญ่กว่าทางอัน
เอาน้ำเมื่อไหร่เขามันน่ะ
หลังที่สี่นี่
มันสิแพ้คักที่กุ้ง
เดี๋ยวเอ้ยมันมันผลงาน
กุ้งมัน มันบ่ได้ถิ่ม บ่ได้ใส่หว่างหนึ่ง หนึ่งหั้นเป็นช่วง
ลูกหลานใจว่าถึงเนี่ย
แค่
โอ้มันบ่มักกุ้ง
ใส่ได้อีก
เอ้าก็จะบ่ได้อยาก
หลังที่ห้าพี่น้อง หลังที่ห้า ครับ หลังที่ห้า หลังที่หกพี่น้อง โอ้กุ้งมีตัวงาม เอารถไปให้พลิ
อู้ตัวนี้แม่คิด มันก็บ่ปล่อยมันล่มใส่นอนนี่
บ่เห็นเลย
โอ้ตัวเถิก มันไม่ใช่ตัวแม่
โอ้ถือคือเก่าอยู่
เอาว่าหันมันแข็ง เอามันบ่เบิดตัวโตมัน แต่ติดตามบักฮุ้งบักฮุ้งมีอยู่แล้วยาย บักฮุ้งก็ซื้อมาไว้แต่มื้อเจ้าตำมันพอดีเจ้าไปให้ก็เลยบ่ตำ คิด
นี่เดี๋ยวสิแพ้ นี่เดี๋ยวสิแพ้
อันนี้แกว่ายังย่างคือเก่า
แพ้หลายอยู่
สามที่เรามันมันมีกลุ่ม
แพ้หลายอยู่
อี อื้อหือ
เอามันถือบัตรละหลายปานนี้ นั่นล่ะบัตรหลายเด้
ไปอาบน้ำเตรียมตัวด้วย
กุ้งอันนั้นกุ้งบ่แม่นกุ้งใหญ่
ไปเตรียมเสียผ้าไว้สร้างพี่มิ้วอาบอยู่ กุ้งใหญ่ถือไข่ละค่ะ พอบ่เบิ่งตัวแนมแนวสาวขอมัน
กุ้งน้อย อืมอันนี้มันกุ้งใหญ่อยู่
ขอหรือแม่บ่ แม่นบ่
อืม
เธอคือแม่นี่
ไผสิจับมันมีเหมีหำ
มันไข่ออกแล้ว
ถ้าถามคนก็สิจับคือบ่นี่ถ้าไก่ข้อยก็บ่จับเลย มันบ่ใหญ่อีหลี
โอ้ย
มามันมาติดเงีย
หอดยา
มีตัวใหญ่อยู่เด้
ไปหอดยาท้องให้ อุ้ย เหม็นแต่เราไปปล่อยขึ้นให้
ไม่
มันใหญ่สินะ กินปลาแดกใส่ขีด
มันเป็นเงียหมักรุ่นรถชุดแรกพุ่น เงียหมักไว้เพราะว่ามันเบิดแล้ว เย็บบ่ได้กิน <laughs> ว่ามันเงียมันเบิดแล้วไหมว่ามันผมมาลงกรุงเทพไป
ไม่เห็นเลย
ย่างๆไปเบิ่งเอ้าเงียยังอยู่ตัวนี้ซั่นดอก เลยว่าใส่ ใส่ไว้พอ
นี่ห้าก้อนมันโตซ้ำนี่ ใหญ่ไว้ก็ว่าอยู่ว่าจะเก็บมา อ๋อ อันนี้มาได้หลายแท้นี่ หมกนี่ยังได้หลายเท่า หมกนี่ยังได้หลาย
นี่หลายๆแม่น
ทั้งตัวใหญ่
มีตัวงาม
เนี่ยโอ้ บอบออันนี้ได้หลายอีหลี โอ้ยทั้งตัวใหญ่
มันบ่มีสิ่ง
โอ้ยเป็นหอดยายท้องค่ะ
เราโทรมาซื่อๆว่า
หอดยายท้องกับพ่อใหญ่นี่ค่ะ
เราโทรมาว่านี่ช่วงใส่ใส่อันนี้พอดีโทรหาเจ
นี่
ส่งไว้เด้อติ
โอ้ยเจอหลายคนตุ่มเออเล่าว่า จะเป่าเขาใส่หลายไปนะ นี่ก็ใส่ตัวนั้น เย็ดนั่นเนี่ยพนักงานตัวนั้นไม่ยอมได้เลย
มันไปใส่
โอ้ยจะเป็นตัวจะเป็นงาม ตัวกับตัวให้ตัวขาดอ่ะ โอ้
กุ้งยำนี่
ย
เขาเจ้าเฮ็ดกุ้งยำใส่ตู้ไว้ได้หลายร้อยอยู่แล้ว
ว่ามีปลาซิวเฮ็ดตัวนะ
ปลาซิวมันต้องใส่ร้อยครับ ซิว
ตัวมาว่าออกเขาภาษาที่ว่าหยุดหลายวัน
ว่า จั่งใดคือจั่ง
มีโรงงานบ่ได้หยุด
หยุดอยู่ สองมื้อ
ที่ว่าหยุดสี่ห้ามื้อ
หยุดสองมื้อ
ป๊าด มีกวางบ่ทันมาเห็น นั่นน่ะคนตำดีดีเรียนไปเล่าเอา
อยู่ศาลเราแต่ก่อนหลาย มันออกเบิด
หอยที่คิดนั่น
ครับ
ป๊าดหอยเชอรี่ยังมันหน่วยใหญ่แต่ห
เชอรี่
หน่วยหนึ่งใส่ๆนี่หน่วยเดียวนี่
มีสองหน่วย
หมุน สองหน่วยหายไปกินกุ้งบ่ เอาหูนี่พี่น้องอุ้ย ไปกิน
จี
ป๊าด กินกับตำบักหุ่ง
จี แต่ก่อนนี่บ่กินแล้ว
หอยเชอรี่แพรแพร เตรียมสูตรไว้เตรียม เตรียมสูตรเตรียมถุงเท้าไว้ พี่มิ้วมาให้พี่มิ้วออกมาให้มันได้ไปอาบน้ำ อุ้ย ไม่ใช่แต่ยายท้องคิด ใช่แต่ยายท้อง โอ้ยมึงเห็นบ่น่ะเสียหายกี่ทีนะ
เรียบร้อยครับ ผลงาน สิบสองหลั มุงกะพังเป็นลังบางอันแหละทีนี้มันกินลวดมันขาด <laughs> มันได้ซ่อม ฮะ ไม่สนิมมันกินหัวมันลวดมันขาด ลวดมันขาดหมองหัวมันแหม ลวดเส้นน้อยๆนะขาดครับ มันต้องมาห้อยให้ไม่ห้อย หาลวดหน่อยมาห้อย นี่ครับผลงานครับเช้านี้พี่น้องเห็นบ่ ย้อนแสง นี่ครับ โตงามๆพี่น้อง สิบสองหลัง สิบสองหลังพี่น้อง อยากสิมืดแน่อย่างน้อยนะครับเนี่ย เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ บ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาติดตามพี่น้อง ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับผม